ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ATM หก Sky นะครับ ใน episode ที่ สิบแปด แล้วนะครับ ใน episode นี้นะครับ ผมจะเป็นชาวสวนครับ ชาวสวนทำไมเหรอ ชาวสวนเพราะว่าผมจะผลิตยางพารานะครับ ยาง plastic ต่างๆนะครับ ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวผมขออัปเดตนิดนึงนะครับ ไอ้เจ้าตัว mod Mana and Artify นะครับ หรือเวทมนต์จากเลขาคณิตนะครับ ใน episode ที่แล้วนะครับ ผมได้อัพขั้นนะครับ ถึงเลเวลสามสิบ นะครับ คือมันตันอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ถ้าเป็น tier สองจะตันอยู่ที่แค่ สามสิบ เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมี mana ที่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือ สี่ร้อย นะครับ โอเค แล้วก็ไอ้เจ้าตัว Flint นะครับ ที่เราใช้งานทำกันใน episode ที่แล้วนะครับ นี่ ที่ขวาได้รัวๆเลยครับ พอแบบเลเวลประมาณเลเวลสามสิบเนี่ยมันก็ถือว่ารัวอยู่นะครับ โอเค อันนี้คือเป็นการอัปเดตจากครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับใน episode ที่แล้ว ผมได้ทำไอเทมตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า อันนี้ครับ Dimensional Store Dimensional Chest นะครับ ของ Dim Storage นะครับ เผื่อบางคนอาจจะเฮ้ยสงสัยนะครับ เพราะว่าแบบบางทีผมเอาเอามาออกคลิป แต่ผมอาจจะไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับ ว่ามันคือเอ่อไอเทมอะไรนะครับ Dimensional Chest นะครับ ก็คือมันจะเหมือนกับเอ่อ Ender Storage ครับ ของ mod Ender ไอ โอ เอ้ยไม่ใช่เอ่อ Ender Chest ของ mod Ender Storage นะครับ ซึ่งหน้าที่มันเหมือนกันครับ ก็คือแบบสมมติเรามีหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็อันตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งผมแปะที่ Symmetry นะครับ คือมันจะเชื่อมกันนะครับ เชื่อมกันด้วยเอ่อถ้าเป็น Ender Storage มันจะเชื่อมกันด้วยสีใช่ไหมสีอันนี้ขาวขาวขาวใช่ไหมแต่ของ mod Dim Storage นะครับ จะเชื่อมด้วย frequency ครับ เมื่อเราคลิกขวานะครับ แล้วมาที่ตรงนี้ครับ มันจะมีเอ่อให้เรา set frequency ได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเรา set frequency เป็นสองนะครับ แล้วก็ตรงนู้นผมเซตเป็นสอง มันก็จะเชื่อมกันนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งกับสอง มันก็ไม่เชื่อมกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็เซตเป็นหนึ่ง หนึ่งนะครับคือ default มันเป็นหนึ่ง หนึ่งอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็อย่างที่สองครับ เอ่อถ้าผู้ชมสังเกตครับว่าอันนี้ในตัวผมมีช็อกโกแลตเบคอน ถามว่าทำไมผมถึงต้องทำช็อกโกแลตเบคอนนะครับ เพราะมันจะมีอีก mod หนึ่งครับที่ให้เราเล่นกันก็คืออยู่ในหนังสือครับอ่าอาซาชิโทมนะครับ นี่คือ Food Book ครับของ Mod Spice of Life นะครับ เป็น Carrot Edition นะครับ ซึ่งเมื่อเราคลิกนะครับ แล้วเราเปิดขึ้นมาครับ มันจะเป็นหนังสือที่รวบรวมนะครับ อาหารต่างๆที่มีอยู่บนเอ่อใน map ไอใน mod pack นี้นะครับนี่แล้วเมื่อเราสมมุติเราทานอาหารนะครับ ครบ ห หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด อย่างนะครับ ตามนี้ เราจะได้หัวใจเพิ่มขึ้นมาครับ นี่ตอนนี้ผมก็ได้ไปแล้วครับสองดวงนะครับ เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมมันจะมีคลิปหนึ่งอะที่เออผมมีหัวใจเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นคลิปที่แล้วผมมีแค่ดวงเดียวใช่ไหมเอ่อคลิปนี้ผมก็มีสองดวงนะครับ เพราะว่าผมก็กินอาหารนะครับนี่กินอาหารอยู่ในหน้าที่สามครับนี่ already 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 taste นะครับก็คือลิ้มรสมันเรียบร้อยแล้วก็มีพวกเอ่อเนื้อต่างๆนะครับ เนื้อหมูที่ปรุงสุกเรียบร้อยนะครับ มีพวก mushroom stew rabbit stew inforum apple มีอาหารต่างๆนะครับที่ผมกินไปบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเอ่ออาหารที่เราจะกินได้นะครับ แล้วก็จะเพิ่มหัวใจนะครับ ก็คือจะเป็นอาหารเนี่ยครับ เป็นอยู่ในหัวข้อ not yet try ครับ ก็คือยังไม่ได้ลิ้มลองนะครับ ก็คือนี่มันจะมีอะไรมากมายครับ ที่ผมยังไม่ได้ลิ้มลองอีกเยอะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมจะต้องเพิ่มหัวใจครับ เพราะว่าเอ่อหัวใจอะถ้าสมมติเราเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วในอนาคตเราแบบไปสู้บอสเอ่อตัวหนักๆโหดๆแล้วก็จะเอ่อไม่ตายง่ายๆนะครับ ซึ่งรู้สึกเออมันสามารถเพิ่มให้ถึงหัวใจสีชมพูได้ คือยิ่งแบบมันมาเออมาเต็มตรงนี้มากเท่าไหร่ครับมันก็จะยิ่งเคลือบขึ้นไปเรื่อยๆครับ ซึ่งมันอาจจะมีเคลือบสีฟ้า ผมก็เคยเคลือบถึงสีฟ้า สีเขียวอะไรเงี้ยครับโอเค เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับ เราจะมาเริ่มต้นกับ mod เกษตรกรนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าสู่การปลูกผักนะครับ เราจะมาสร้างเอ่อ rubber ครับ ก็คือยางพาราก่อนครับ อยู่ใน mod ของ industrial foregoing นะครับ ผมจะเรียกแค่ว่า foregoing นะครับ ก็จะมีไอเทมต่างๆนะครับ ถ้าใครคุ้นคุ้น mod นี้นะครับ มันคือ mod minefactory reloaded นะครับ ของใน Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับ ทีนี้ในในเอ่อใน หนึ่งจุดสิบสอง ขึ้นไปอ่ะเขาไม่ได้พัฒนาต่อครับ ก็มีคนพัฒนาต่อก็คือกลุ่มของ mod Industrial Forge Industrial ครับ ก็คือมีก่อนหน้านั้นก็จะมี mod Industrial Craft นะครับ Industrial Craft สอง หรือ ไอ ซี สอง อ่ะ อันนี้เขาก็มาเพิ่มเป็นของ Industrial foregoing นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มต้นกับไอเทมที่มีชื่อว่าเอ่อ fluid extractor ครับ ของเอ่อ industrial foregoing ที่เป็น core นะครับ คือใน หนึ่งจุดสิบสอง มัน เอ้ย หนึ่งจุดสิบสอง อ่ะ มันจะเป็นแบบรวมทุกอย่างไว้ในอันเดียวกัน แต่พอ หนึ่งจุดสิบหก เนี่ย มันก็จะมีแยกออกมา เช่นเป็น industrial core เป็น tools นะครับ เดี๋ยวจะเป็น generator มันจะมีของนี่ agriculture and husbandry นะครับ ก็คือพวกเกษตรกรรมต่างๆ อะไรเงี้ย โอเค เรามาเริ่ม craft กันเลยดีกว่า เราต้องใช้เป็น Hitty Machine Frame นะครับ โอเค เราก็ craft มาสักหน่อยนึง อันนี้ผมจะทำเอ่อ fluid extractor สี่ ชิ้นนะครับ โอเค เอาไม้ไม่พอ แล้วก็เอาไม้มา ใส่อะตอมไป แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ craft มาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ได้ fluid extractor สี่ ชิ้นเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเอามาแปะไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขยายไปนิดๆหน่อยๆครับ เพื่อจะทำใช้งานกันในคลิปนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาแปะครับ แปะ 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 แปะนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องแปะอย่างนี้ล่ะครับ เพราะว่าตรงกลางผมจะเอาไว้เป็นเอ่อไม้ครับ จะจะเอาไม้มาไว้ตรงกลางนี่ครับที่ผมยืนไว้ ก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ย fluid extractor อ่ะ มันจะทำการดึงเออของเหลวออกจากไม้นะครับ ซึ่งมันสามารถดึงอะไรได้บ้าง แล้วก็คลิกขวาที่นี่ครับ สังเกตไหมมันจะบอกว่าอ่ะเราใช้เป็นล็อกนะครับ หรือว่าจะเป็น strip log ก็ได้นะครับ นี่มันก็จะทำการ produce ออก production ออกมาเป็น latex นะครับ ซึ่งเอ่อไม้ที่ได้น้ำยางมากที่สุดคือคือไม้ acacia ครับ นี่เป็นไม้ acacia ได้สี่ millibucket per tick นะครับไอ้สี่ millibucket นะครับใน สิบสอง tick อะไรเงี้ยสิบสอง tick เราจะได้สี่ millibucket นะครับ โดยเฉลี่ยก็จะเป็น หกพันสี่ร้อย millibucket นะครับ ซึ่งลองลงมาก็จะเป็น dark oak นะครับ ซึ่งไม้แต่ละชนิดอะมันก็ให้น้ำยางที่ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งผมก็จะมาเอา acacia ละกันนะครับ เพราะว่า acacia ได้มากสุดนะครับ นี่เรามีนี่เรามีสับ acacia seed นะครับ ได้มาจากการร่อน dirt นะครับ โอเค เอาไปเร็วๆสิ โอเค เรียบร้อยครับ เรามาปลูกต้น acacia ครับ คลิกเอา acacia seed คลิกขวาครับเราจะได้ acacia sapling นะครับ แล้วก็ bone meal นะครับ เอามาปลูก ตึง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 นะครับ แล้วก็ทุบนะครับ เพื่อจะได้ acacia sapling ไม่ได้ acacia sapling แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปหา acacia sapling ทีหลังนะครับ โอเค เรามีไม้อยู่ เก้า ชิ้นนะครับ ผมก็จะมาแปะไว้ตรงกลางครับ นี่พอแปะเสร็จปุ๊บ รอบๆนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมบอกนิดนึง ไอ้ตรงที่เป็นเขี้ยวๆดำๆเนี่ยคือหน้าของมันนะครับ ที่แล้วมันจะเอาไว้สำหรับดึงเอ่อของเหลวออกจากไม้นะครับ นี่เราก็แปะไว้ตรงกลางนะครับปุ๊บ นี่มันก็จะค่อยๆดึงเอ่อลาเท็กซ์ออกมาครับ ก็คือน้ำยางออกมาจากสีเครื่องนี้นะครับ โอเค พอดึงออกมาครับ น้ำยางมันเป็นของเหลวครับ เราจะไม่สามารถเอาออกมาเป็นไอเทมได้ครับ เราจะต้องให้มันออกมาเป็นของแข็งนะครับ ซึ่งวิธีการทำให้มันออกมาเป็นของแข็งนะครับ เราจะต้องทำไอเทมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า latex processor processing unit นะครับ โอเค เราก็ทำมา ครับมา โอเคเราก็เอา bucket นะครับมาตักน้ำนิดนึง แต่ทีนี้เรายังไม่สามารถ craft ได้ครับ เพราะว่ามันจะต้องการ latex bucket นะครับ ผมก็จะ craft tank มาหนึ่งตัวครับ แทงอะไรก็ได้นะครับ เอาแทงของ mod เอ่อ mod mod อะไรดี mod เอ่อ mechanism แล้วกันนะครับ เป็น basic tank ไว้ก่อน ก็คือดูดน้ำยางครับจากสี่ทิศนั้นขึ้นมาไว้ในแทงนะครับผมก็แปะแทงเข้าไปนะครับ แล้วก็เอา pipe นะครับ ที่เป็น fluid pipe ต่างๆ เอามาต่อท่อเข้าอย่างนี้นะครับ เข้าเจ้าตัวแทงนะครับ เพื่อให้เก็บน้ำยางได้นะครับ นี่ผมก็ config ให้มันดูดขึ้นมานะครับ ตึงตึงตึงครับ ตอนนี้เราได้ latex อยู่ที่ สองร้อย กว่า milli bucket นะครับ สามร้อย ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย ตอนนี้เรามีวัว เออ ผมจะทำอีกไอเทมหนึ่งด้วย ก็คือ ผมจะทำ jar ครับ jar jar นะครับของ mod เอ่อ cooking for a blockhead นะครับ jar นะครับ เป็น milk jar ตัวนี้นะครับ มันจะต้องการน้ำนมเนาะ โอเค แล้วก็มาตักนมนะครับ แล้วก็ทำ milk jar นะครับ ซึ่ง milk jar ก็คือจะเป็น jar สำหรับเออใส่โถนมนะ เป็นโถนมนะครับ มันจุได้ เออจุนมได้ประมาณ สามสิบสอง milli bucket นะครับ แต่ผมไม่เอาครับ ผมจะเปลี่ยนใหม่ครับ ผมจะเอาเอ่อ milk jar ไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำ anvil ขึ้นมาอันหนึ่งทำ anvil นะครับ แล้วผมก็จะลากวัวเข้าไปหนึ่งตัวใกล้ๆกับ อ่า เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน ทำห้องให้มันนิดนึง เต้นนะครับนี้ แล้วก็เอา cobblestone มานะครับ แล้วก็เอา wheat มานะครับ แล้วล่อวัวขึ้นมาล่อวัวขึ้นมาหนึ่งตัว วัวขึ้นมาหนึ่งตัว ขึ้นมา ขึ้นมา ดัน ดันเพื่อนเราไว้ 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 นี่ครับ พอดัน พอดันลงเพื่อนลงไปแล้วใช่ไหมครับ นี่ ดันวัวขึ้นไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วข้างล่างวางไอ้ milk jar ครับ แล้วให้เราเอา anvil นะครับ วางไว้เหนือวัวสักนิดนึงนะครับ ปึ้ง เราจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมา ก็คือเราจะได้ cow in a jar ครับ ก็คือเอ่อวัวอยู่ในโถนมนะครับนี่ ซึ่งพอวัวในอยู่ในโถนมปุ๊บ มันจะผลิตน้ำนมออกมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ อันนี้คือวิธีการได้มาครับ นี่ตามรูปนี้ ก็คือเอา milk jar ไปข้างล่าง วัวตรงกลางนะครับ แล้วก็ห่างขึ้นไปสักบล็อกนึงนะครับ แล้วก็วางโยน anvil ให้มันหล่นทับใส่หัววัวนะครับอาจจะเป็นดูอะไรที่ป่าเถื่อนนิดนึงนะครับ แต่ก็เพื่อเราจะได้ milk jar เอาไว้ใช้ทำนมนะครับนี่นะครับ ดูวัวน่ารักครับ เป็นวัวตัวกระจิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆผลิตนมให้เรานะครับ โอเค อันนี้เก็บไปนะครับ เรามาดู latex ของเรากันซิว่าเป็นยังไงบ้าง งับเรียบร้อย คือนมในเอ่อในใน mod pack นี้นะครับ เราจะเอาไปทำพวกอาหารต่างๆนะครับ เราจะเป็นพ่อครัวครับทำอาหารด้วยนะครับทำให้อางพาราด้วยทำนู่นทำนี่ด้วยนะครับทำหลายมือครับ เหมือนกับผมมีหลายมือมากนะครับ <laughs> mod pack นี้ แต่ก็ต้องเข้าใจครับว่าเวอร์ชันใหม่นะครับ มันไม่ค่อยเน้นอะไรเท่าไหร่นะ มันเน้น craft คอเป็นหลักรู้สึก craft item เยอะมากครับเวอร์ชันใหม่ โอเค เรามาดูกันต่อซิว่าเป็นยังไงบ้างที่จริงเราก็จะเร่งได้นะ ใช้ time in a bottle เร่งได้ครับ ปึ้งปึ้งสักสี่แต่มันก็จะหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ คือเรามันดูดเอ่อลาเท็กซ์มาเรื่อยๆครับ ไม้ตรงกลางก็จะมีสิทธิ์หายด้วยนะครับ อันนี้ผมก็บอกไว้ก่อน โอเค จะได้แล้วครับ ปึ้งหนึ่งพันมี bucket ได้เรียบร้อยครับ เอา bucket มา เอา bucket มันสักถังหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็ craft ครับ latex processor latex processing unit นะครับ นี่ พอเราได้ latex processing unit แล้วนะครับ ผมก็จะทำการต่อท่อนะครับ เข้าเจ้าตัว latex processing unit อย่างนี้นะครับ อันนี้ทำแบบแบบพื้นฐานไปก่อนนะครับ แล้วก็จะโยงเอ่อเคเบิลครับ พลังงานให้กับมันนะครับครับมา ยี่สิบ ชิ้น โอเค แล้วก็จะต่อท่อจากตรงนี้ครับ ขึ้นไป ขึ้นไป ให้มันใกล้ๆกว่านี้นิดนึงแล้วกันเนาะ แต่มันโยงท่อยาว อันนี้ก็ตัดท่อนะครับ ใช้เจ้าตัว configure ตัดท่อนะครับ โดยการปรับเป็นโหมด empty ไม่ใช่โหมด empty มันก็ปรับยากนะ อ่ะ นี่ ก็คือคลิก คือมันจะเป็นท่อ วิธีการตัดท่อ ตัดท่อก็คือนี่ครับ คลิก shift ข้างบนนะครับ แล้วก็ shift ข้างล่างเพื่อให้มันตัด เหมือนกับ เหมือนแบบเป็นโหมด none นะครับ ไม่ให้มันยุ่งอะไร โอเค แล้วก็โยงต่อมา โยงต่อมานะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมจะให้มันมาอยู่ตรง ตรงไหนดี ตรงนี้ละกันนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว latex processor มันจะต้องการน้ำด้วยนะครับ โอเค ผมก็เอา pipe มา ครับ pipe มา โอเค ตึ้ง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  ถึงไหม ถึงอยู่แหละ โอเค นะครับ แล้วผมก็จะให้ทำการดึง อุ๊ย ดึงน้ำ latex ออกมานะครับ เข้าสู่เจ้าตัว latex processing unit นะครับ นี่ แล้วก็จะค่อยๆ process เป็น tiny dye rubber ครับ นี่ ก็ค่อยๆ generate ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ส่งจากไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เราเร่งสักนิดนึงนะครับ ทำ time in the bottle มาเก็บไว้ใน inventory แล้วก็ให้มัน storage time ไปเรื่อยๆครับ ก็ให้มันเร่งไปเรื่อยๆครับ เราจะต้องการ Tiny Dry Rubber นะครับ ทั้งหมด เก้า ชิ้นครับ เก้า ชิ้นเพื่อทำทำเป็นเจ้าตัวครับ Dry Rubber นะครับ นี่ต้องใช้ เก้า ชิ้นนะครับ นี่เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่น่าจะนานมาก มันจะต้องใช้ประมาณ หนึ่งร้อย มิล bucket นะครับ ถึงจะสามารถได้ Tiny Dry Rubber หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็ค่อยๆปั๊มไปเรื่อยๆ ปั๊มไปเรื่อยๆครับ สักครู่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นายก็นายทำได้แน่นอนครับ ไอ้เจ้าตัว fluid extractor นายทำได้ อีกนิดเดียว แปดสิบสี่ แปดสิบแปด เก้าสิบสอง เก้าหก หนึ่งร้อย มาเร็วๆเร็วๆเร็วๆได้เรียบร้อยครับ Tiny Dry Rubber แล้วก็มา craft นะครับ สามคูณสามนะครับ นะครับ เราจะได้ Dry Rubber นะครับ และให้เราเราเอา Dry Rubber ไปเผาครับ เราจะได้ไอเทมตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า plastic ครับ นี่ ได้มาจากการเอา Dry Rubber นะครับ เอาไปเผา เราจะได้ plastic นะครับ ซึ่ง plastic นี่ครับ จะเป็นไอเทมนะครับ หลักๆเลยของ Mod Industrial foregoing นะครับ นี่เราไปทำเครื่อง machine ได้ต้องหลายอย่างเลยนะ นี่เยอะแยะเลยนะครับ แต่ทีนี้ เอ่อ ผมจะไม่ใช้แบบนี้ละกันนะครับ ผมจะเอาแท้ง ผมจะหาแท้งมาสักแท้งหนึ่ง ในใน inventory เรามีแท้งไหมไม่มีเลย ผมจะหาแท้งมาแท้งหนึ่งครับ เอาแท้งเป็นของ Simple Hole ผมก็อยากทำนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มี plastic มากเพียงพอ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราตัดคลิปมานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมต้องการ plastic มาจำนวนหนึ่งนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้ Tiny Dry Rubber มาพอสมควรนะครับ แล้วก็ไปเผาเพื่อจะได้ plastic มานะครับ ซึ่งผมจะต้องการ craft tank ตัวนี้ครับ simple blackhole tank นะครับ ซึ่งไอเทมเราก็พอมีนะครับ พอมีทุกอย่างเลย ยกเว้น simple เอ่อ machine frame นะ ซึ่ง simple machine frame จะต้องใช้เครื่องนะครับ dissolution chamber ครับ นี่ต้องใช้เครื่องตัวนี้ เราก็จะ craft มาเลยครับ dissolution chamber dissolution chamber ครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะสอนเอ่อการ automation ไอ้เจ้าตัว dissolution chamber ด้วยนะ เพราะว่า dissolution chamber เอาไป craft item ได้หลายอย่างครับนี่ แล้วมันใช้เอ่อ latex บ้าง ใช้เป็นเอ่อ pink slime บ้างอะไรเงี้ย คือมันใช้น้ำนะครับ ซึ่งผมจะต้องใช้เจ้าตัวนี้ครับ dissolution chamber แล้วก็มาแปะไว้สักที่หนึ่งแปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ทำ connector มา advanced connector มาชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาจ่ายพลังให้กับมันนิดนึงนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู episode แรกก็ย้อนกลับไปดูนะครับ เราจะได้เข้าใจด้วยว่าไอ้เจ้าตัวระบบนี้คืออะไรนะครับทำไมสามารถจ่ายพลังงานได้โดยแค่ท่อท่อเดียวนะครับ โอเค พอเราได้พลังงานนะครับ เราจะต้อง craft simple เอ่อตัวตัวไหน simple machine frame นะครับ ซึ่งเราต้องใช้ latex สองร้อยห้าสิบ มิลลิ bucket นะครับ iron gold นะครับ โอเค แล้วก็ plastic มาหน่อยนึง อ่า plastic มีอยู่สองชิ้น อันนี้ไม่พอ ระหว่างนี้ให้มัน process plastic ไปด้วยดีไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะครับ ผมใส่เข้าไปสองชิ้นครับ เพราะว่า simple มันต้องใช้สองชิ้น nether brick แล้วก็ brick มาสองชิ้นไอ้ nether brick ไม่ใช่ brick ปกติ nether brick อ่ะสองชิ้นขาด netherrack my god netherrack อีกแล้วเหรอเดี๋ยวสักครู่นะครับ ไปทำ netherrack ก่อน ตักน้ำขึ้นมาอ๋อโอเค เทน้ำทิ้งครับ แล้วก็ netherrack ไปเผา brick นะครับ โอเค ใส่ nether brick ไปสองชิ้นนะครับ แล้วก็ต้องการไอเทมเหล็กเอ่อพิธีหนึ่งชิ้น iron หนึ่ง iron สองนะครับ แล้วก็ gold gear นะครับ ถามว่าทำไมมันยังไม่สามารถ craft ได้ มันจะต้องการตรงกลางเลยครับ ก็คือ latex สองร้อยห้าสิบ มิลลิ bucket นะครับ ฉะนั้นผมก็จะต้องเอาถังนะครับ มาตักเอ่อ latex นะครับ น้ำ latex นี้ ไม่พอ แล้วก็เร่งไปเลย เนี่ยเร่งแบบนี้ได้ผลจริงนะ แล้วเดี๋ยวก็ได้ เนี่ยขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วพอเราได้ latex มิลลิ bucket นะครับ ที่เป็นเอ่อ latex bucket นะครับ ที่ gen ออกมาจากที่ fluid extractor ครับ แล้วเอา latex นะครับ bucket มาคลิกขวาที่ dissolution chamber ครับ มันจะค่อยๆเริ่ม process นะครับ เพราะว่ามันใช้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิ bucket เท่ากับว่าผมสามารถ craft ไอ้เจ้าตัว เอ่อ ไอ้เจ้าตัวที่เรียกว่า เอ่อ simple machine นะครับ ได้ถึง สอง ชิ้น ไอ้สี่ชิ้นเลยนะครับ โอเค แล้วก็มา craft tank ครับ tank ของ simple blackhole tank นะครับ ซึ่งมันขาดอะไร ขาด plastic plastic นี่เหรอ เร่งไปเลยหกสองร้อยหกสิบผมเริ่มขาดละ มันไม่ มันต้องขาดนิดหน่อยเงี้ย เร่งมา อันนี้ผมตัดท่อทิ้งนะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้เครื่องนี้เราจะไม่ได้ต่อท่อตรงแบบนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี process ที่ดีกว่านะครับ โอเค อันนี้ก็เร่งไปด้วย เพื่อเร็ว ให้มันเร็วครับ อีกสัก bucket หนึ่งไม่ได้โอ้โอเค เอาอันนี้ไปเผา ขาดอีกชิ้นชิ้นเดียวเนี่ย อ่ะ เร่งไป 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 ทามหมด เวลาหมดละ อ๋อ อันนี้ไม้หมดนะครับ แล้วก็ใส่ไม้เข้าไป คือถ้าสมมติ เอ่อ สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไม้มันก็จะหายไปด้วยนะครับ โอเค เราได้มาแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไป ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับ คือถ้าสมมติมันไม่มี store time นะครับ หรือ store time น้อยนะครับ มันก็จะไม่สามารถใช้งานไอ้เจ้าตัว time in a bottle ได้แล้วนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะต้องใส่ครับ ใส่ไว้ในตัวเพื่อให้มัน store time ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เราครับ dye rubber นะครับ แล้วก็มา craft ต่อนะครับ เราจะได้ craft เป็นเจ้าตัว simple blackhole tank นะครับ ซึ่งสามารถเก็บของเหลวได้หนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งล้านนะครับ ยี่สิบสี่ มิลล็อกเก็ตนะครับ ผมจะให้เอามาเก็บน้ำเจ้าตัวนี้ครับ เป็น plastic ครับ ผมจะให้เก็บน้ำ plastic นะครับ เพราะว่าผมระบบตรงนี้ผมจะให้มันทำการ generate เอ่อ plastic ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เก็บท่อครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในแท้งนะครับ เวอร์ชันใหม่มันมีแบบนี้นะ แบบแบบแบบแสดงค่าว่า ตอนนี้มันเก็บอะไรอยู่อะไรเงี้ย ก็แปะตรงนี้นะครับ เอาเรื่องนี้ช่วงนี้ก็ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็น config นะครับ เพื่อส่งของเหลวนะครับ ที่เป็น plastic นะครับ ที่ผลิตได้เอามาเข้าแทงนะครับ แล้วก็คลิกขวา คลิกขวา คลิกขวา เอ่อ เราจะต้องส่งของเหลวนะครับ เข้าเจ้าตัวนี้ โดยที่ใส่ configure ข้างล่างนะครับ ดึงของเหลวออกมา โอเคนะครับ ทุบทิ้ง นี่ เราก็จะได้เจ้าตัว simple blackhole tank นะครับ ที่มี เอ่อ latex เก็บไว้อยู่นะครับ จริงๆเราต่อแค่ข้างล่างก็พอแล้วนะ ไม่ต้องมานั่งต่อทีละทุกทิศทางนี้ ประหยัดท่อนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้เอ่อ latex มาอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้ามันหายไปเรามีวิธีการแก้จัดการนะครับ ก็คือ craft item ตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า placer ครับ ของ block placer นะครับ ของ Monster Click นะครับ craft ไป ไอ้เจ้าตัวเนี้ย placer ก็คือหน้าที่ของมันก็คือเอาไว้แค่วางบล็อกอย่างเดียวนะครับ โอเค เรามีอันนี้อยู่ Dropper นะครับ แล้วก็ craft block placer นะครับ เอามาแปะไว้ข้างล่างนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะว่าผมพยายามที่จะจัดการเนื้อหาให้มันเยอะมากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราทำเบื้องหลังบางทีบางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็แปะขึ้นมานิดนึงนะครับ เวลาแปะเราจะต้องดูนิดดีๆนิดนึงนะครับว่าให้มันแบบอะไรให้หน้าเนี่ยไอหน้าของไอ้เจ้าตัวรูเนี่ยมันอยู่ข้างหน้านะครับ เราถามว่าเรารู้ได้ไงก็ต้องเดาเอาครับ เล็งไว้ตึ้งนะครับ แล้วลองทุบทุบบล็อกไม้ออกนะครับ ให้มันเป็นประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็ใส่บล็อกไม้เข้าไปนะครับ แล้วก็กดเอ่อเอา require redstone ออกครับให้เป็น always on นะครับ มันก็จะวางบล็อกไม้ไว้เรื่อยๆเลยนะครับ คือถ้าสมมติมันเต็มเอ้ยมันหายไปปุ๊บ มันก็จะโดน block placer นะครับ วางบล็อกไม้ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะค่อยๆ generate latex ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกับ Mod Industrial foregoing กันใหม่ครับ ถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกด ไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน episode หน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เย้